ปัญหาหลักๆก็คือผมเนี่ยมันมันบางแล้วก็เหมือนร่วงเยอะอะครับ ทีนี้ก็ใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจ แพทย์ที่ทำการปลูกนะครับ คุณหมอก็จบมาจาก American Board นะครับ ก็เลยตัดสินใจปลูกกับคุณหมอครับ ตั้งแต่ก่อนเข้ามาปลูกแล้วครับ ก็มีการให้คำแนะนำอย่างดี รวมถึงก่อนที่จะเข้ามาปลูกก็ช่วยแนะนำเรื่องการเตรียมตัวอะไรพวกนี้ครับ ในและในวันที่มาปลูกก็คือดูแลอย่างดี ตั้งแต่เข้ามาจนถึงเสร็จชีวิตเปลี่ยนมากเลยครับ ก็ใช้ชีวิตแบบมีความมั่นใจมากครับ ก็คือเซ็ตผมง่ายขึ้น บางวันไม่ต้องเซ็ตก็ออกจากบ้านได้ครับ คนที่มีปัญหาผมบางครับ ก็อยากแนะนำที่ Hairsmith Clinic นะครับ เพราะว่าที่นี่ทั้ง ทีมงานแล้วก็คุณหมอเนี่ยดูแลดีมากๆเลย คุณหมอก็ใจดีด้วยครับ แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจครับ